สวัสดีครับ ผมบอลครับ Sales Manager จากบริษัท ITL ครับ วันนี้ทาง ITL ครับ เรากำลังจะทดสอบความจริงที่ไม่มีใครกล้าทำ และให้รู้ว่ารถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการขนส่งสามารถวิ่งตั้งแต่กรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ได้จริงหรือเปล่า ซึ่งข้างหลังผมเนี่ยครับจะเป็น product ทั้งหมดที่จะวิ่งไปใน road trip ครั้งนี้ครับ ยังไงก็ตามทุกคนอาจจะสงสัยว่าความจริงเรื่องนี้จะเป็นยังไงผลลัพธ์ของ road trip ครั้งนี้จะเป็นยังไง เราไปหาความจริงกันครับ ตามผมมา ครับผมตอนนี้เรามายืนอยู่ที่จุดชาร์จแรกของ road trip ครั้งนี้ของบริษัท ITL นะครับ โดยณตอนนี้เราเหยียบอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ของปั๊มคาวเทคนครสวรรค์ครับผม ระยะทางตั้งแต่กรุงเทพที่เราเจอกันครั้งแรกนะครับจนมาถึงตรงนี้อยู่ทั้งหมดที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ คุณเชื่อหรือไม่ว่า ตัวรถใหญ่ของเรา จี ไนน์ เราแบกน้ำหนักบรรทุก หก ตันนะครับ มาถึงตรงนี้มีพลังงานเหลืออยู่ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และตัวเล็ก จี วัน หก ล้อเล็กของเรา มาถึงตรงนี้ระยะทาง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร แบกน้ำหนักมาอีก หนึ่ง ตัน มีพลังงานเหลือถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่เป็นบททดสอบบทแรกที่ทำให้รู้ว่ากรุงเทพนครสวรรค์ไม่ใช่ปัญหากับรถ อี วี ของทาง ITL อีกต่อไป อย่างไรก็ตามตอนนี้ผมหิวข้าวแล้วครับ เดี๋ยวคุณไปดูที่จุดต่อไป ส่วนตัวผมขอไปทานข้าวก่อนนะครับ เจอกันครับ ครับผมตั้งแต่เช้านะครับจนมาถึงค่ำนะตอนนี้ตั้งแต่กรุงเทพมาจนถึง Global House จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับระยะทางร่วมทั้งหมด ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร และนี่คือคำตอบว่ารถ อี วี เชิงโลจิสติกของบริษัท ไอ ที แอล สามารถมาถึงอุตรดิตถ์ได้หรือไม่ซึ่งคำตอบคือข้างหลังของผมตรงนี้ครับณตอนนี้เราอยู่ที่จุดชาร์จจุดที่สองในจังหวัดอุตรดิตถ์ครับและในวันพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าเราจะผ่านจังหวัดอะไรบ้างเส้นทางเป็นยังไงบ้างแล้วจะไปแวะชาร์จที่ไหนบ้างจนไปถึงที่เชียงใหม่เดี๋ยวเรามาตามไปดูกันครับในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่ วันที่สองนะครับของ Road Trip จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ของบริษัท ไอ ที แอล นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับตามกำหนดการก็เดี๋ยวเราจะไปแม่เมาะจังหวัดลำปางนะฮะแล้วก็ไปจบที่จุดสุดท้ายเป้าหมายของเราก็คือจังหวัดเชียงใหม่ทีนี้ทุกท่านก็จะได้รู้แล้วว่า รถ อี วี ในรูปแบบของโลจิสติกของบริษัท ไอ ที แอล เนี่ยสามารถวิ่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แล้วตัดทุกเส้นทางในกรุงเทพได้ทันทีเพราะเส้นทางของเชียงใหม่นะครับจะมีเส้นทางขึ้นเขาที่สำคัญเดี๋ยวเราไปตามไปดูกัน ตลอดระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ที่ผ่านเขาทั้งเนินชัน แล้วก็ทาง slope ต่างๆมาครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางเรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือ Charging Station จุดแรกของ Day สอง ของเราครับ หลังจากเราชาร์จตรงนี้ปุ๊บ รับประทานอาหารกินข้าวกันเรียบร้อย เราจะไปถึงจุด checkpoint สุดท้ายของเราครับ ที่เชียงใหม่ หลังจากนั้น road trip เราจะพิสูจน์ให้เห็นว่า รถไฟฟ้า อี วี เชิงโลจิสติกของเราสามารถใช้งานได้จริงทั่วประเทศหมดปัญหาไปเลยครับ และนี่คือคำตอบของคำถามที่ว่ารถ อี วี เชิงโลจิสติก ของบริษัท ไอ ที แอล product ของเราทุกคันสามารถวิ่งตั้งแต่กรุงเทพ มาไกลถึงเชียงใหม่ได้หรือไม่ครับ และวันนี้ผมมาเหยียบอยู่ที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ครับผม เส้นทางที่ผ่านมานะครับล้วนแต่มีความโขดหิน ทั้งเนินที่สูงชัน ทางลาด แล้วก็สถานีชาร์จต่างๆครับ ซึ่งทุกๆปัญหาที่เราเจอ ไม่มีปัญหาใดสามารถหยุดยั้งเราได้ครับ หลังจากนั้น เราจะมาดูกันต่อไปว่าทางบริษัท ITL ของผมจะจัด road trip อีกครั้งที่ไหน เส้นทางโหดหินแค่ไหน ท้าทายแค่ไหน ครั้งหน้าเรามาเจอกันครับ ในครั้งนี้ผมขอขอบคุณสถานที่ต่างๆนะครับ ที่ให้สถานีชาร์จ รวมทั้งสถานีรถไฟเชียงใหม่ด้วยครับในการถ่ายทำสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ